มุย มึงพะลองหล่อเนาะ
จริงพาลองฉันก็ชอบฟาบัตก็หล่อกันไม่เป็น
ของกู
ของกูจ้ะ
แต่ก็อยากใส่ชุดฮันบกอ่ะ
อยากแต่งก็ต้องแต่งสิมึง
โอ้ยมันแพงตังก็ไม่มีชุดก็ไม่มี
หยุดจ้ะ no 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 นี่จ้ะชุดของพวกเรา
โอ้ยขอบคุณนะมึงเพื่อนรั
นี่จ้ะชุดของเธอ
กขอบคุณนะมึง
no ใจหยุดจ้ะพันห้าเนาะจ่ายมาไม่ฟรี
เพื่อนรักไง
ฉันถกไปอืมเพื่อนรักอ่ะเพื่อนรักก็ต้องจ่ายสิ
ไปแต่งกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน บึ้ง อุ้ยออโต้
ปังปุริเย
เธอมาเต็มนะ
มาเป็นเป็นแม่หญิงดี number one
โอ้ยตายแล้วสัตว์ เจ๊
เปียยังไงอะเปียหวานเนาะ
เปีย เปียหวานกรุบแบบตุ้มปุ
เออ เอออันยองอาเซโย
อันยออา
อ้ำกับออโต้ก็จะมาเมาส์มอยนะคะในเรื่องของซีรีส์ที่เราติดในวันนี้แล้วก็
ใช่ค่ะ จนกลายเป็นแบบนี้จนนั้นพวกเราเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ไหมการแต่งหน้าแบบว่างานผิวหน่อยเพราะว่าเราเป็นแบบว่า
อืมเกาหลีเกาหลีเกาหลี
ใช่ งานในวัง
ใช่ต้องแต่งแบบหน้าเหมือนในวัง
สาวอาอีรัง
อารีรังโย
<laughs> นี่ออโต้แบบจัดเต็มมาก
ที่สุดค่ะ
เกินไปไหมแม่
ก็เราชอบเราก็ต้องทำอะไรให้มันเต็มที่ใช่ไหมทุกคน
ชาเนี้ยทำไมถึงเราต้องมาแต่งลุคนี้ด้วยติดซีรีส์ไหม
ติด
เรื่อง
มิสเตอร์ควีน
เอาที่จริงนะเราแบบอินมากกับเรื่องนี้เพราะว่าดูแล้วแบบด้วยความที่เขาแบบเป็นละครแนวพีเรียดอะแล้วแบบว่ามันย้อนยุคอะชุดไอ้พวกเนี้ยคือมันตอบโจทย์กับเธอแล้วก็เธออะถ้าจะเล่นแล้วอะ
อืม กระเทยชอบกระเทยจะแบบสามารถไปเล่นเองได้เลย
ที่สุดอ่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
กลัวกลัว
คือใครคะ
ออโต้ค่ะเพื่อนของ Aumnoy ค่ะ
ใช่ค่ะปกติจะเห็นออโต้อยู่ข้างหลังใช่ไหมจะมาช่วย่ทำวงทำผมอะไรอย่างนี้แล้ววันนี้พวกเราสองคนจะแต่งหน้าจากแบบนี้
ใช นู่นนี่นั่น
ให้เป็นแบบนี้
แบบนี
้
อารีรังเนี่ย รีรัง
แล้วคอนแทคเลนส์สีน้ำตาลนะคะทุกคนอุ้ยออโต้แสบว่ะไอ้รองพื้นเดียวกับออโต้นะคะทุกคนก็เป็น
ใช่
L'Oreal ตัวนี้ซึ่งมันมีแบบว่าเป็นรองพื้นที่มี shimmer เล็กๆอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ มารู้กันว่าเราอ่ะก็ติดซีรีส์เรื่องเดียวกันแต่ว่าอ้ามาดูจบไปนานมากแล้ว
แต่นี่จ้ะเพิ่งมาดูเนาะเพิ่งตอนที่ห้าเองทุกคน
ที่จริงอ่ะอ้ำอยากจะแบบพูดเลยนะ
อยากเล่าเหมือนกัน
แกลองเล่าตอนแรกที่แกประทับใจเรื่องนี้หน่อยออโต้
คนเกาหลีแบบเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะพระพระมเหสีใช่ไหมเออแบบเออว่าทำอะไรแบบโทษนะอันนี้ไม่บูลลี่นะแบบบ้าๆบอๆแบบไม่ทำตัวเหมือนในแบบในวังเป็นพระมเหสีคนอื่น
เออ เออ หมายถึงหมายถึงหนังเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่หมายถึงหนังเรื่องนี้
มันเป็นแนวแบบพีเรียดคล้ายๆบุพเพสันนิวาสเลย
ใช่คล้ายๆบุพเพสันนิวาสเหมือนพี่ผินพี่แย
แต่มันต่างต่างกันตรงที่
เป็นหนังเกาหลีเป็นซีรีส์เกาหลีแล้วก็แบบเป็นหนังไทย
แล้วนางเอกอะเป็นผู้ชายหลายคนก็อาจจะเคยดูเรื่องนี้แล้วแหละใช่ไหมเพราะว่ามันสนุกไง
อืมก็น่าจะรู้ เธอมีใครชอบฟาบาทไหมคอมเมนต์ได้นะแต่พารองอะห้ามเพราะฉันห่วง
ฉันห่วงเหมือนกันฉันห่วงฉันห่วง เขาแบบผู้ชายอบอุ่นมากจะชอบผู้ชายแบบนี้มากทุกคน
ต้องบอกก่อนว่าออโต้เป็นคนที่แบบชอบชุดชุดแนวนี้มาก พวกฮันบกชุดจีนหรือว่าพีเรียดเออชุดแบบ
จริง ชุดไทยเอออะไรที่มันเต็มเต็ม
สมัยก่อนใช่ไหมที่มันเป็นแบบว่าแนวย้อนยุคแนวพีเรียดหรือว่าแกมีตำนานเหมือนหนังโต้
เออเนาะฉันก็รู้ตัวตัวเองเหมือนกันนะอารีรังโย
หรือ หรือว่า เอาจริงๆเห็นมานั่งแต่งหน้าอย่างเงี้ยถามว่ามีงานไหมมีนะคะ
เยอะค่ะ
แต่ทำตัวเหมือนแบบ
ว่าง
เอออย่ามาห่วงแต่งงานประเทศไทยให้เด็กทำแต่การบ้าน
จริง
เป็นอัลไซเมอร์ซะเปล่าๆเป็นโรคประสาทนอนเล่น
เออไอ้ดอกเกิดมาชีวิตนึงก็ต้องมานั่งเครียดเรื่องการบ้านไปอีกแล้วครึ่งชีวิตงง
อืมเป็นกระเทยก็เหนื่อยพอละ
ลงสีตาอยากรู้ว่าสาวเกาหลีอ่ะเขาลงสีตายังไง
ชมพูไหมหรือเป็นสีส้มดีส้มเนี่ยทุกคน <laughs> อยากได้สีส้มแบบเนี้ย
แล้ววันนี้นะคะเราจะขาดไมาได้เลยก็คือลิปของ
แฮดนแฮดน
เจียย่านะคะตัวนี้เพราะว่าเขาจะทำให้หน้าของเรานั้นดูมีสีสันอันนี้ตัดออกเพราะว่าไม่ใช่สปอนเซอร์แต่
อื ม
feel เหมือนสปอนเซอร์ได้อยู่นะเกาหลีเกาหลีกับอันนี้ได้อยู่นะ
เข้าได้นะคะเข้าได้ ใช่ไปด้วยกันเกาหลีญี่ปุ่นเออ
ไปด้วยกันเออเป็นเพื่อนนี้อ้ำจะใช้ที่เขียนคิ้วเป็นของ Daring ตัวนี้นะคะทุกคนอ่านว่ามันดีมากแล้วสีมันติด ติดดีอ่ะเอออย่าว่านะสั่งมาจาก Shopee อันละเก้าบาท
เรียกว่าอะไรถูกแต่คุณสมบัติดี
เอาจริงๆนะมึงที่จริงอะลุคเนี้ยอ้ำจะได้แต่งคนเดียวเพราะว่าออโต้ติดงาน
อืม
ที่จริงเราดิวกันไว้หลายวันมากใช่ไหม
คุยกันไว้หลายวันจริง
คุยกันนานมากเพราะว่าแบบเราจะแบบมาแต่งอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่เอาจริงยอมรับเลยว่างานอะมันเยอะจริงๆเอาจริงมาเราเพิ่งได้หยุดวันนี้นะมึง
วันเดียวพรุ่งนี้ก็เรียนแล้วทุกคนเรียนออนไลน์
ไปด้วยต้องตื่นมา
อืมกูเรียนหกวันน่ะได้หยุดวันเดียวได้หายใจวันเดียวอ่ะจริง
ตาอ่อนๆแล้วก็แบบเกลี่ยเกลี่ยตรงคิ้วอะเออการแบบธรรมชาติอะฉันจะไม่เบาแล้ว
มาเต็มหรือแต่เป็นเจ๊แต๋วดีกว่าลูกเนี่ย <laughs> เป็นหอตอแตก
ยังไม่ได้มันต้องสูงขนาดนี้
มันต้องเป็นสิงสิงอะไรนะสิงห์บุรี
<laughs> สิงห์บุรี
ไม่ใช่สิงโตนะเนี่ย สิงห์บุรีเลยอ่ะกูจะบอกให้
ไม่อยากรู้ว่าใครดูหอแต๋วแตกตั้งแต่ภาคหนึ่งมาบ้างคอมเมนต์กันได้นะ
มึงกูดูภาค
ตำนาน
พอเราคู่กัน
อ้าวซีรีส์บอยบินก็มาคือเราก็ชอบคนนี้เหมือนกันนะของ จี เอ็ม เอ็ม อะ
เออคนที่ดูช่องนี้อาจจะแบบติ่งเยอะหน่อยแต่ว่าอันนี้พูดตรงๆนะว่าอ้ำไม่เคยดูเว้ยเคยฟังแต่เพลงเพราะเพลงเพราะ
อืม อืมเราชอบอะไรเราต้องทำให้เต็มที่นะมานะคิดว่าเออเราทำเนี่ยไปทำไมเราต้องแบบถ้าเราชอบจริงๆเราก็แบบให้เต็มที่ไปเลยอย่าไปเสียดาย
สำหรับคนที่แบบว่าอุ้ยพี่รวยพี่พูดได้นี่อะไรอย่างนี้มันมันแล้วแต่คน
เราอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะได้แหละถ้าเรายังไม่มีตังค์เราก็อย่าพึ่งแต่ถ้าเรามีตังค์ที่พร้อมแล้วอ่ะก็ซื้อมาเก็บมันก็แบบว่าขึ้นอยู่กับจิตใจเรามันทำให้เราจิตใจเราเบิกบานเมื่อเราสิ่งซื้อสิ่งที่เราชอบแล้วจริงๆ
ใช่
ทำสิ่งที่เราชอบได้แต่ว่าเราต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น
ใช่แล้วต้องไม่แบบไปเบียดเบียนคนอื่นเลย
ตอนนี้บ้านร้อนมากๆอยากแล้วมีเงินอยู่สิบบาทอยากซื้อพัดลมหรือว่าอยากซื้อเรือดำน้ำน้องบอกว่าตอนถ้าตอนนี้มันร้อนอ่ะขอซื้อพัดลมน้องคิดได้
นี่เด็กเจ็ดขวบยังรู้นะทุกคน
ดูโควิด
ใช่แล้วดูดิ
เอาตังค์อ่ะไปซื้ออะไรไปซื้อวัคซีนหรือไปซื้อดำน้ำซื้อเรือดำน้ำค่ะคิดได้ยังไง
ไร้สาระ แต่จะเครื่องบินอีกกี่ลำไม่รู้อีดอกทองซื้อให้พ่อให้แม่บินเล่นไงเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ที่ไรแล้วปวดหัวนะแบบ
สักวัน วันนี้ชุดออโต้เป็นแนวไหนพระมเหสีหรอ
ใช่เป็นแนวแบบเชิงเป็นนางสนมสนมเอก
เออสนมเอก
อืม
ของน้องอ้ำก็แบบ feel แบบเชิญน้ำชานี่ค่ะพระมเหสีเป็นแบบ
เป็น
อุ๊ยวิ
โอ๊ย
อุ๊ย กระเทยไหล่ใหญ่อะ
จริงกันเธอสองคนนี้ไหลกว้าง
เอาจริงๆแกมีคนคุยไหมออโต้
ตอนนี้ไม่มีค่ะโหลดสูตรค่ะค่ะโสด
อุ๊ยขายตรงเลยเหรอ
อุ๊ยโปรโมทเฉย จริงเหรอปะ อารีรังโย โย โยโยโย
เมื่อเราติดขนตาหน้าออโต้ จะเป็นอย่างไรแดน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 
สวัสดีโยเล
ยิงมันแคทเธอรีน
ป้อง โดนไหมคะอ่ะยังเหมืองเลอไหม
ปัดเอ้ยหวานขึ้นป้ามึงปัดขนตาอะไรแบบ
หวานตาลีอะไรอย่างเงี้ยเลยหวานตาลี
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะขอตัวไปแต่งตัวให้จัดเต็มก่อนแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปกันข้างนอกค่ะ
ค่ะ ไปดูกันเลย
นี่นะคะทุกคนเป็นไงออโต้วันนี้
วะปังปุริเย number one ค่ะ
รู้ไหมว่าชุดเนี้ยเหมือนใคร
ทุกคนรู้ไหมชื่อนี้เหมือนใคร
หนึ่งสองสามตึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
number one
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเอาอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมตั้งชื่อให้เราสองคนหน่อยนะคะว่าเราสองคนควรจะเป็นชื่ออะไรกันดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ลาไปก่อนและขอบคุณภาษาเกาหลีพูดว่าไง
ทำไง ไม่รู้เรียนจีนมาค่ะ
เดิน เดินคำสมิดาไหม
คำสมิดา
อ่ะหนึ่งสองสาม
คำสมิดา
คำสมิดา